สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ กลับมาพบกับครูปายอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ สำหรับวันนี้ก็เป็น อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด กันแล้วเนาะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการคูณนะคะ เป็นการคูณจำนวนสองหลักกับการคูณจำนวนสามหลักนะคะ โดยที่นักเรียนจะต้องทำการแสดงวิธีทำนั่นเองนะคะ อ่า ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนรู้กันนะคะ นักเรียนจะต้องมาดูที่จุดประสงค์นะคะ หลังจากที่นักเรียนเรียนรู้ในวันนี้นะคะ นักเรียนจะต้องทำการ คูณนะคะ จำนวนสองหลักกับจำนวนสามหลักได้นะคะ อ่า ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะมาเรียนนะคะ มาทบทวนกันก่อนสินะคะ ทบทวนกันสักนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องที่เราเรียนไปในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เกี่ยวกับการคูณจำนวนที่มีมากกว่าสองหลักนะคะ กับจำนวนที่เป็นพหุคูณของสิบนะคะ พหุคูณของสิบคืออะไร ก็เริ่มตั้งแต่สิบใช่ไหมคะ ยี่สิบ สามสิบ ไปเรื่อยๆนะคะ หรือจำนวนที่เป็น จำนวนลงท้ายด้วยศูนย์นั่นเองนะคะ นอกจากนี้คุณครูก็เอาจำนวนที่ มากๆมาด้วยนะคะอ่ะ ทีนี้สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนรู้กันไปแล้วใช่ไหมคะ เกี่ยวกับการคูณเนาะ เราจะ ไม่ทำการคูณทั้งหมดนะคะ แต่เราจะทำการคูณเพียงแค่ตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าเลขศูนย์เท่านั้นนะคะ อย่างเช่นข้อที่หนึ่งตรงนี้นะคะ ก็คืออะไรคะลูกหนึ่งคูณหนึ่งถูกต้องไหมหนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่งนั่นเองนะคะ อ่า หนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่ง จากนั้นเราก็เติมศูนย์ไปอีกหนึ่งตัวนะคะ อ่ะ หนึ่งใช่ไหมคะ แล้วก็ทำการเติมศูนย์แบบนี้ จากนั้นข้อนี้ล่ะ ข้อที่สองก็อะไรคะ สิบสาม เห็นไหมคะ สิบสาม เราก็ทำการคูณกับแค่หนึ่งแค่นั้นเองนะคะ สิบสามคูณหนึ่งก็ได้เท่าไหร่คะ สิบสาม เนอะ สิบสามคูณหนึ่งก็ได้สิบสาม แล้วก็เติมศูนย์เข้าไป ง่ายนิดเดียวนะคะ อ่า สำหรับข้อถัดไปนะคะ ไม่เป็นหนึ่งแล้ว อ่า เป็นสองบ้าง สี่ร้อยแปดสิบสี่ คูณด้วยสองนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมใช่ไหมคะ ทำกันคูณง่ายๆนะคะ สองคูณสี่ สอง สี่ แปด นะคะ เอาสองไปคูณแปด สอง แปด สิบหก ใส่หก ทดหนึ่ง สองคูณสี่ใช่ไหมคะสอง สี่เป็นแปดเป็นเก้ากับตัวทดแล้วเราก็เติมศูนย์ หนึ่งตัวนะคะอ่า มีศูนย์ หนึ่งตัวใส่ศูนย์ หนึ่งตัวถ้ามีศูนย์ สองตัวแบบข้อนี้นะคะ นี่นักเรียนทำยังไงคะก็คูณเฉพาะตัวเลขข้างหน้าแล้วเติมศูนย์ไปอีกสองตัวเห็นไหมคะหนึ่งคูณสามร้อยห้าสิบห้าก็ได้สามร้อยห้าสิบห้านะคะ แล้วก็เติมศูนย์ไปสองตัวนี่คือการคูณนะคะอ่าของตัวเลขที่ลงท้ายด้วยศูนย์นะคะ easy ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ โอเคนะคะ ทบทวนกันไปแล้วเรามาดูเรื่องที่เราจะมาเรียนในวันนี้นะคะสำหรับการเรียนนะคะในวันนี้ก็คือการแสดงวิธีทำนั่นเองแสดงวิธีทำก็ไม่ยากนะคะเพียงแค่นักเรียนทำการอะไรคะตั้งคูณแค่นั้นเองนะคะอ่าเรามาดูโจทย์ในข้อนี้นะคะก็คืออะไรคะสามร้อยแปดสิบแปดคูณกับสิบสองนะคะ อ่าให้นักเรียนนำตัวเลขที่มากตั้งเสมอนะคะอย่างข้อนี้สามร้อยแปดสิบแปดตั้งนะคะคูณด้วยสิบสองนะคะคูณด้วยสิบสองเนาะ อ่า ทีนี้เราก็มาทำการคูณเลยนะคะคูณทีละตำแหน่งก่อนนะคะอันแรกก็ให้นักเรียนคูณนะคะตัวเลขที่อยู่ในหลักหน่วยก่อนใช่ไหมคะหลักหน่วยก็คือเลขสองนะคะก็เสมือนเอาสองไปคูณกับสามร้อยแปดสิบแปดนะคะอ่า เหมือนกับว่านักเรียนเอาสองนะสองคูณกับสามร้อยแปดสิบแปดนะคะอันนี้อยู่ในหลัก หน่วยนะคะ อ่าหลักหน่วย คูณทีละตัวเอาสองคูณแปดก่อนนะคะสองคูณแปดก็ได้สิบเท่าไหร่คะสิบหกใช่ไหมสิบหกใส่หกทด หนึ่งนะคะสอง แปด สิบหกอีกเปลือกบวกตัวทดด้วยนะคะเป็นสิบเจ็ดทดหนึ่ง สอง สามเป็นหกนะคะบวกตัวทดอีกหนึ่งเป็น เจ็ดนั่นเองนะคะเสร็จเรียบร้อยนะคะทีนี้หลักสิบนะคะเราคูณหลักหน่วยเสร็จแล้วเราก็มาคูณที่หลักสิบนะคะหลักสิบของเราคือหนึ่งนะคะหนึ่งอยู่ในหลักสิบมีค่าเป็นอะไรคะสิบนะ หนึ่งอยู่ในหลักสิบก็มีค่าเป็นสิบนะคะ เสมือนว่าเราเอาสิบไปคูณอะไรคะสามร้อยแปดสิบแปดใช่ไหมคะเอาสิบนะคะเอาหนึ่งตัวนี้ไปคูณกับสามร้อยแปดสิบแปดเห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหมคะตัวนี้เป็นไงคะ เหมือนเลขที่เราเรียนเมื่อตะกี้เลยนะคะเราไม่ท่องสูตรคูณแม่สิบเด็ดขาดนะคะเราจะทำการเอาแค่เพียง ตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าศูนย์มาคูณกับอะไรคะ ตัวคูณนะคะอ่า ตัวนี้ในหลัก สิบเลยนะคะ อ่าเอาหนึ่งไปคูณนะคะแต่ทีนี้แทนที่เราจะเติมเลขศูนย์ต่อท้ายเนาะคุณครูจะขอเติมเลขศูนย์ก่อนไปเลยนะคะเราจะได้ไม่สับสนนะคะอ่าเราจะคูณในหลักสิบให้เราเติมเลขศูนย์เอาไว้ก่อนนะคะแทนที่เราจะเติมศูนย์ตอนหลังเนาะเติมเลขศูนย์เอาไว้ก่อนเลยแล้วก็ค่อยคูณนะคะคูณแค่ตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าศูนย์ก็คือเลขหนึ่งนั่นเองเห็นไหมคูณแค่ตัวเลขหนึ่งนั่นเองหนึ่งคูณแปดได้เท่าไหร่คะแปดใช่ไหมคะหนึ่งคูณแปดก็ได้แปดและหนึ่งคูณสามก็ได้สามนั่นเอง เห็นไหมคะนำตัวเลขที่คูณด้วยศูนย์มา ใช้ในข้อนี้นะคะอ่าไม่ใช่ตัวเลขที่คูณด้วยศูนย์เนาะตัวเลขที่ลงท้ายด้วยศูนย์นะคะอ่ะ รวมกันนะคะนำสองตัวมารวมกันก็คืออะไรคะหกรวมกับศูนย์ก็คือ หกนั่นเอง เจ็ดรวมกับแปด สิบห้าเนาะใส่ห้าทดหนึ่งนะคะเจ็ดรวมกับแปด สิบห้าเหมือนกันบวกกับตัวทดด้วยเป็นสิบหกนะคะทดหนึ่งแล้วก็สุดท้ายก็สามรวมกับตัวทดหนึ่งก็เป็นสี่นะคะโอเค ขีดเส้นใต้สองเส้นเพื่อแสดงคำตอบนะคะแล้วสุดท้ายท้ายที่สุดนะคะเขียนต่ออบ ตอบด้วยนะคะ สี่ หก ห้านะคะหกนะคะอ่า เรียบร้อยนะคะอ่า สิ่งสำคัญเลยนะคะในหลักสิบเห็นไหมคะเวลาที่เราคูณในหลักสิบนะคะให้เราเติมศูนย์ก่อนเพราะว่าหลักสิบเนี่ยเลขหนึ่งตรงนี้นะคะมันมาจากอะไรคะสิบคูณกับสามร้อยแปดสิบแปดเราก็คูณแค่เลขหนึ่งข้างหน้าแล้วเติมศูนย์ต่อท้ายจำได้ไหม นี่เติมศูนย์ต่อท้ายเลยนะคะอ่ะ ถ้ายังไม่แม่นนะคะมาดูตัวอย่างถัดไปนะคะตัวอย่างที่สองนะคะตัวอย่างที่สองในวันนี้ก็คือ สองร้อยหกสิบเจ็ด คูณกับ ห้าสิบสี่ นะคะอ่าสองร้อยหกสิบเจ็ด คูณ ห้าสิบสี่ ทำการตั้งตัวเลขเลย สอง ห้า สอง หก เจ็ด ไม่ใช่ สอง ห้า เจ็ด เนาะ สองร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ คูณกับ ห้าสิบสี่ นะคะ คูณตัวเลขสองตัวแบบนี้นะคะ เหมือนเดิม คูณในหลักหน่วยก่อน เช่นเดิมนะคะ ในหลักหน่วย ในหลักหน่วยตัวนี้นะคะ ตัวเลขก็คือ สี่ นั่นเองนะคะ ในหลักหน่วยตัวเลขก็คือ สี่ ใช่ไหมคะ เราก็จะนำสี่ไปคูณตัวตั้งเลย ก็คือเอาสี่นะคะ ไปคูณกับอะไรคะ คูณกับอะไรมั่ง สองร้อยหกสิบเจ็ด ใช่ไหมคะ อันนี้คืออยู่ในหลัก หลักหน่วยนะคะ นี่ เอาสี่ตัวนี้นะคะ มาคูณกับข้างบนนะคะ อ่ะ คูณเลยทีละตัว สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด นะคะ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด ใส่แปด ทดสองนะคะ สี่ หก ยี่สิบสี่ บวกตัวทดอีกสองเป็น ยี่สิบหก นะคะ ทดสองเหมือนกัน สี่ สอง แปด นะคะ บวกตัวทดอีกสองเป็นสิบนะคะ อ่า นี่คือในหลักหน่วยนั่นเอง จากนั้นเรามาคูณอะไรคะ ในหลักสิบนะคะ คูณในหลักสิบเป็นยังไง คูณในหลักสิบก็คือเลขนี้ใช่ไหมคะ เลขห้านะคะ ห้าอยู่ในหลักสิบก็เปรียบเสมือนว่าเขาคือห้าสิบนะคะ อ่า ห้าในหลักสิบเขาก็คือห้าสิบนั่นเอง เราก็จะเอาห้าสิบมาคูณนะคะ เราก็จะได้ว่าเป็นห้าสิบนะคะ คูณกับตัวตั้งก็คือสองร้อยหกสิบเจ็ด เห็นไหมคะ ตัวนี้คือในหลักสิบนะ เหมือนเดิมนะคะ ก่อนที่เราจะคูณเราเห็นอะไรไหม เราเห็นตัวเลขที่ลงท้ายด้วยศูนย์ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ท่องสูตรคูณแม่ห้าสิบเด็ดขาดนะคะ เราจะทำการคูณแค่ตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าเนาะ แล้วค่อยเติมศูนย์ต่อท้ายนะคะ หรือในที่นี้เวลาตั้งคูณให้นักเรียนเติมศูนย์ก่อนเลยนะคะ นี่ทำการเติมศูนย์ก่อน แล้วก็คูณนะคะ แบบปกติทั่วไปเลย ห้าใช่ไหมคะ คูณเจ็ด ห้า เจ็ด สามสิบห้านะคะ ใจ ห้าทดสามนะคะ ห้า หก สามสิบ บวกกับทดอีกสามเป็นสามสิบสาม ใส่สามทดสามนะคะ ห้า สอง สิบนะคะ บวกตัวทดอีกสามก็เป็นสิบสามนั่นเองนะคะ จากนั้นก็นำทั้งสองตัวมาทำอะไรคะ รวมกันนะคะ นำมารวมกัน อ่าแปดรวมกับศูนย์ก็ได้แปดนะคะห้ารวมกับหกก็ได้เท่าไหร่คะสิบเอ็ดทดหนึ่งเนาะสาม รวมกับศูนย์ได้สามนะคะบวกตัวทดอีกหนึ่งเป็นสี่ สามรวมกันกับหนึ่งก็เป็นสี่และสุดท้ายหนึ่งนะคะดึงลงมาได้เลย เสร็จเรียบร้อยนะคะนักเรียนก็ทำการขีดเส้นใต้สองเส้นนั่นเอง เพื่อแสดงคำตอบนะคะ เขียนต่ออบตอบนะคะ หนึ่ง สี่ สี่หนึ่ง แปดนะคะหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบแปดนั่นเอง อ่าหลักการที่สำคัญนะคะนักเรียนเวลานักเรียนคูณในหลักสิบนักเรียนต้องนึกเสมอว่าตัวเลขนั้นมันจะต้องเป็นตัวเลขที่ลงท้ายด้วยศูนย์ใช่ไหมคะเช่นข้อนี้ก็คือห้าเนาะอยู่ในหลักสิบก็มีค่าเป็นห้าสิบนั่นเองนะคะนี่เวลาเราคูณนะคะก่อนที่เราจะคูณเขาให้เราเติมศูนย์ลงไปก่อนเลยนะคะเนี่ยก่อนที่เราจะคูณเขาเนาะเติมศูนย์ลงไปก่อนแล้วค่อยคูณตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าศูนย์หรือตัวเลขจำนวนเต็มจำนวนนี้นั่นเองนะคะอ่าเช่นเดียวกัน นะคะสองข้อนี้ โอเคนะคะสำหรับงานที่มอบหมายนะคะในวันนี้นะคะก็คือให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าเก้าสิบแปดนะคะนักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าเก้าสิบแปดส่งคุณครูนะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนของเราไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ อี พี ถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ